ถึงตัวจะอ้วนแต่ใจไม่อ้วนนะครับ ในกองร้อยผมเนี่ยมันมีเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งเป็นคนอ้วน น้ำหนักเกิน ที่ตอนผมไปฝึกทหารนะ ตัวเขาจะอยู่เตี้ยๆ แต่แบบตัวอ้วนนะ แต่ว่าแข็ง แข็งไม่แข็งคุณคิดดูนะว่า ดันพื้นแข่งกับไอ้ตัวผอมๆ อะ ดันสู้ได้อะ มันดันได้อะ 40 ถึง 50 ครั้งมันดันได้นะครับ คนอ้วนที่แข็งมาก คือดันพื้น ลุกนั่งนี่มันทำได้หมดเลย ปกติเนี่ยคือที่อื่นหรือว่าที่ไหนที่ผมเคยไปเจอ คือคนอ้วนเนี่ยมักจะทำได้น้อยถูกไหม มันต้องลดก่อน น้ำหนักมันต้องลงก่อนมันถึงจะทำได้ แต่นี่นะคือครูฝึกสั่งเท่าไหร่มันทำได้หมด แล้วใจนี่อย่างสู้ ผมบอกเลย บางทีขาลุกไม่รอดแล้วนะ ใจสู้ชิบหาย วันนั้นผมจำได้เลยคือพวกเราอะโดนกระโดดกบกัน แล้วเสร็จทีนี้พวกเราก็แบบว่าโดนกระโดดกบแบบกอดคอ กอดคอแล้วก็โดดเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปนั้น ไอ้คนที่ดูเหมือนจะแข็งนะ พลัดก่อนแล้ว คือพลัดร่วงไปแล้ว แต่เพื่อนผมคนนี้ยังอยู่ได้อะ เออ แล่ แล้วแบบคือกระโดดกบ ปกติคนอ้วนนี่น่าจะร่วงแล้ว แต่ไม่ร่วงนะครับ ร้อยใครมีแบบนี้บ้าง เออ อ้วนนะแต่แข็ง ตอนเทสร่างกายมันจะมีกี่นาทีนะ 2 นาทีผมไม่รู้ ผมจำไม่ได้ มันทำได้ผ่านมาตรฐานนะครับ ผมบอกเลย อ้วนนะ ตัวอย่างอ้วนเลย น้ำหนักเกินนะครับ แต่ว่าพอเข้าไปอยู่ในกองร้อยนะครับ มันก็ลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ครับ เคยถามมันว่า เฮ้ย ทำไมมึงถึงแข็งขนาดนี้ มันบอกว่าเมื่อก่อนกูทำงานยกแต่ปาล์มว่า บ้านมันอยู่ชุมพร แล้วในสวนที่บ้านมันมีสวนปาล์ม มันบอกมันทำงานแบกปาล์มมันเลยแข็งว่ะ